ที่เราได้ชมสัญลักษณ์สัญญาณลวงไปแล้วนะคะ ทั้ง part ปัจจุบันแล้วก็ part อดีตนะคะวันนี้ละค่ะ
ครับ
เราก็จะได้สัมผัสจริงๆสักที
สัมผัสอย่างนี้
กับ part อดีตนะคะ ที่เราได้เห็นถึงความอลังการในละครเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
และวันนี้ค่ะ เราก็มีนักแสดงจากละครเรื่องนี้นะคะนำโดยแม่เจ้าสุรยา พ่อเจ้าแล้วก็เจ้านางน้อยด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวยงามมากเลยนะคะ
สวยงามมากโอ้โหอลังการมากๆ
ครับ
แล้วก็ดูท่าจะหนาวมากๆด้วย
หนาวเป็นพิเศษคือคนนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงแล้วก็มีเครื่องประดับที่เป็นอลูมิเนียมแท้ทองแท้
โลหะ โลหะใช้คำว่าโลหะค่ะ
ทองคำแท้เวลามันโดนผิวก็จะมีความหนาวเหน็บนิดนึงแต่ด้วยหัวใจที่อบอุ่นทำให้
เออ อืม
ไม่สามารถหนาวได้ครับ
เออเจ้านางน้อยดูยิ้มรู้สึกไงบ้างเลี่ยนไหมคะ
ก็
มามาถ้าถ้ากลัวเราหนาวเดี๋ยวเราใส่
อันนี้ในละครใช่ไหม
นี่เกรงใจแม่เจ้าบ้างนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่เจ้าก็ใส่ของอีกนะ
งั้นก็ใส่ของทั้งสองคนเลย
อันนี้ส่วนตัว
เออส่วนตัวใช่ไหมคะนี่เรียกว่าแต่งตัวเดี๋ยวดูของแม่เจ้าก่อนนะคะน้องฝนรู้สึกไงบ้างคะใส่ชุดนี้แล้ว
ค่ะ ก็จะต้องแบบเป็นคนที่หน้าเชิดตลอดเวลา เพราะว่ามีมงกุฎนะคะคือต้องทรงตัวก็คือจะก้มหน้ามากไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะเรียกได้ว่าพอใส่ชุดนี้แล้วเหมือนแบบจริงๆเหมือนองค์ลงนะ เพราะว่าทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเราไปหมดเลยในชีวิตจริงเราไม่มีโอกาสได้ใส่แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
<laughs> เอาจริงๆไหมคะ
เอาจริงๆ
วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ยี่สิบค่ะ
โอ
โอ้ทำไม้ต้องตีสี่ยี่สิบ
ค่ะ มาตั้งแต่เช้าแล้วด้วยค่ะ
อ๋อ
โอ้เครื่องหัวหนักมากไหมครับพี่
ถ่ายรายการ
หนักเหมือนกันค่ะ แล้วของฝนเนี่ยจะค่อนข้างบีบตรงข้างๆตอนถ่ายละครก็คือช่วงที่ซ้อมก็คือต้องเอาออกก่อน
ค่ะ
แล้วพอถ่ายจริงก็ถึงใส่มงกุฎของฝน
ค่ะนี่คือชุดที่เราเห็นในละครเลย
ใช่ค่ะเป๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ
เป๊ะ
แล้วก็นุ่งสดหมดเลยใช่ไหมคะ
เครื่องประดับทุกอย่าง ใช่ค่ะ ต้องมานุ่งสด
ใช่ค่ะ
อ
เออ
ของน้องหวานก็สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สายหวาน
ใช่ค่ะ
เออ
มีแบบมีวิกบนหัวอีกเนาะนั่นก็มีน้ำหนักพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆไอไอตรงส่วนวิกเนี่ยมันไม่ได้หนักค่ะแต่ว่ามันจะมาหนักตรงเครื่องประดับซึ่งอันเนี้ยทางทาง costume เขาเป็นคนที่แบบคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเองเพื่อให้แบบมันดูมีอะไรมากขึ้นโดยเฉพาะชิ้นอย่างเงี้ยค่ะอยู่ไปอยู่มาสักพักหนึ่งก็ก็เริ่มหนักแล้วค่ะเพราะว่าผมก็จะเริ่มแอนแอนไปข้างหลังนิดนึงก็จะหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เด่นคุณล่ะคะมีความรู้สึกอะไรยังไงกับ
มีอะไรหนักครับเด่นคุณ
ก็ก็ก็ไอ้ตรงนี้แหละครับหนักๆมันล้างไปด้านหลังไงครับ
อืม
เวลาใส่ทีนึกว่าแบบมันมีความเหมือนคนดึงผมมีตลอดแบบอย่างเงี้ยครับเหมือนโลกมันหมุนน่ะ ใช่แล้วก็พวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยของจริงจะไม่ใช่อย่างงี้ของจริงจะแบบ จะจะจะค่อนข้างแบบขูดกว่านี้
อ๋อ
กำไลแขนไม่ใช่อย่างเงี้ยครับ
ไม่เด่นเขาเป็นคนผิวบอบบาง
ใช่
นี
ใช่ครับ
่
เป็นผิวเด็ก
สักพักเดี๋ยวมันก็จะแบบแดง
อยากสัมผัสเนาะว่าบอบบางจริงหรือเปล่า
แล้วมันก็จะเป็นแล้วมันก็จะมันก็จะเริ่มแดงมันก็จะเริ่มแพ้เหมือนเด็กนะครับเหมือนผิวทารก
เอ้ ย
ผิว
ไง
ผิวเด็ก
เด็ก
อ่าเด็ก
นะค่ะ
ค่ะ ชุดอลังการแบบนี้เราก็ได้เห็นเรื่อยๆนะคะในละครสัญญารักสัญญาลวงอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้เห็นเยอะหน่อยอย่างตอนฉากทำเสน่ห์ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะแงอกเด่นคุณมันดึงดูดพวกเราเข้า
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าพี่แหม่มอยากสลับที่กับน้ำหวานอยู่ตอนนี้
มา
พี่เห็นน้ำหวานอ่ะ
ลามกอะพิธีกรอะ
นี่ผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กนะ
เออนี่อยากมาดูใกล้ๆว่าของจริงหรือว่าไร้สีเอา
ใช่
ไร้สี
แค่ดูเหรอคะ
confirm ว่าของจริง
พี่ฝนพี่ฝนอยากสัมผัสไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะสัมผัสคืนนะ
เฮ้ย ได้
รอเล่นรอ
โอ้นี่อุ่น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 
บอกบางบอกบางแบบที่เขาพูดไหม
บอบบางเนี่ยเห็นไหมแดงแล้วเนี่ยแดงแดง
อ่ะ สำหรับเรื่องราวเนี่ยนะคะย้อนไปเมื่อพันปีนี้คือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญารักเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสัญญารักใครคือสัญญารักใครคือสัญญาลวงแล้วตอนนี้
อ่ะคนดูรู้แล้วครับคนดูแล้วนี่สัญญาลักษณ์นี่ก็เป็นสัญญาณลวง
ค่ะ
นี
อืม่ ค่ะแล้วผู้กองอันนิกรู้หรือยังคะ
ห่วงสอง
ผู้กองนิกทราบแล้วครับทราบ
ทราบแล้ว
ทราบ ทราบแล้วถือว่าทราบแล้ว
อืมค่ะแล้วพ่อเจ้าทราบหรือยัง
ใช่ พ่อเจ้าเนี่ยทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเอ่อมาโดนแบบมนนิดนึง
ค่ะ อื
ใช่ครับ
พี่พี่น้ำฝนความ
มค่ะ
คะ
แซ่บของ part อดีต
ค่ะ
มันจะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างพันสี่ร้อยปีที่แล้ว
เฮียเราอยากรู้ว่าเขาจะหลุดมาจากเสน่ห์ได้ยังไง
มีอีกเยอะ ใช่จริงๆมีเยอะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ค่ะคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นเขาโดนของไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเขา
เออ
ค่ะ
ก็เหมือนลุ่มหลงเราละ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ค่ะจะเป็นตอนที่
ไหนแสดงความลุ่มหลงให้ดูหน่อยสิคะ
ลุ่มหลงสิคะคุณ
แม่เจ้า
แม่เจ้าก็ต้องแบบว่าเหมือนกับแค่ก่อยนะคะ
ก็ต้องแบบอุ๊ยแบบดีใจเพราะจริงๆแล้วแม่เจ้าโสดายารักพ่อเจ้ามากแล้ว
อ่า
ต้องทำเป็นดีใจว่าฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่ได้ทำเสน่ห์อะไรเลย
พอจาก จากที่เขา ไม่ไม่
อุ้ยตายดีใจเขามาหา
ก็คือแบบเหมือนแบบอ้าวสมหวังแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือในที่สุดหลังจากที่เขาหมั่งเมินเรามานานแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีกลับมาเขาก็แบบโสดายาเจ้ามาหาข้าหรออะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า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 
เราเป็นผู้หญิงไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่
ใช่
ค่ะ
พอเราเจอแบบนี้เข้าไปเราก็มีความสุข
อ๋อไม่ว่าเอ่อ
ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีใด
อ่ามีความสุข
หลอกตัวเอง
ค่ะ
จนแบบว่ามีคนในอินเทอร์เน็ตแบบว่าบอกแม่เจ้ารู้หรือเปล่าว่ามันมีเพลงว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
เหมือนทางนู้นนะคะ
อะไรแบบเนี้ย
ผายมือไปทางนู้น
เออหายไปทางนี้ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคืนนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการถอนมนต์ดำ
อ่
อ่ะ
อันเนี้ยต้องมาดู
า
นี่เดี๋ยวถอนยังไงคะ
ว่า บอกไม่ได้ค่ะ บอกไม่ได้ต้องมารอดู
วิธีการถอนเป็นยังไงบ้างเผื่อว่าคนดูเนี่ยเขารู้สึกว่าจะอินล่วงหน้าไหมจะฟินล่วงหน้าไหม
ฟินนะ
นี่นี่นี่อยากนี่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 อยากพูด
ฟินฟินเอาฟินฟิน
ไม่ผมคิดอะไรไม่ดีใน
ใจเลย
วิธีถอนอะไรเงี้ย
คิดดีไม่ได้เลยอย่างนี้
ใช่ใช่ผมคิดอะไรไม่ดี
เออจริงเหรอคิดดีไม่ได้เลยเหรอวิธีถอนเหรอ
ใช่มันมันมันนอกเรื่องมันนอกเรื่อง
อ๋ออันนี้ส่วน
เดี๋ยวนะ
กำลังกำกำลัง
ตัวละ
อันนี้ส่วนตัว
จะพูดว่ากำลัง
โอเค
หลุดโฟกัส
กลับ
จะพูดว่า
ไปแล้ว
กลับมาในละครนะเด่นคุณนะโอเค
ใช่กลับมาในละครดีกว่า
นี่ชุดในอดีตเนี่ยนะคะไม่ได้มีแค่ชุดนี้ที่เราเห็นนะของพ่อเจ้ามีหลายชุดมากเด่นคุณชอบชุดอะไรมากที่สุดอะ
ใช่มี เอ่อผมค่อนข้างที่จะชอบ
ชุดนอนปะ
ไม่ตอนแรกกำลังจะพูดนะ
เหมือนพี่เลยอ่ะนี่เหมือนพี่เลยอ่ะ
กำลังจะพูดนะแต่ปัญหาคือชุดนอนโคตรคันเลย
อ๋
เป็น
คันม
อ
เป็นผ้าทองทอง
าก ใช่เป็นผ้าแล้วแบบจุ๊กจิ๊ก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 
อ่ามันเป็นผ้าทองทองที่แบบคันๆนะคะ
เออ
ใช่
ก็ถอดเสื้อนอนก็ได้นะ
เฮ้ยชุดนี้ก็เท่
เอ่อชอบชุดไหนเหรอก็
ค่ะ
ก็ชอบทุกชุดแหละเอาจริงชุดเขาก็โอเคใช่ชุดเขาโอเคทั้งสอง part เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วทรงผมล่ะ
ทรงผมชอบปล่อยยาว
ผมยาว เอายาวใช่ไหม
ใช่ครับเคยสมัยเด็กๆชอบไวกิ้ง
อืม
ตอนเด็กชอบดูไวกิ้งพวกแบบอ่าไลแคนอะไรอย่างเงี้ยครับคนผมยาวๆเล่นกล้ามอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเห็นว่า part ปัจจุบันคืนนี้ในสัปดาห์นี้จะ
ครับ
ค่ะ
มีฉากเด่นคุณเลือดตกยางออกด้วยนะ
ใช่ครับผมเลือดเลือดออกครับผม
อ่ามีมี
เลือดออก
ที่ไหนคะ
เลือดไม่
ก็มีจริงๆจริงๆเลือดตกยางออกมันมีตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแบบต้องต้องสู้กับเวทมนต์ต้องสู้กับทั้งอะไรหลายๆอย่างครับ
อ่า
อืม
โอ้
เพื่อตามหาเพชรการตามหาเพชรของทางโสระยานี่ก็ยังคงอยู่
ใช่
ใช่ใช่
นะ
ใช่ครับ
ค่ะต้องตามหาให้เจอแล้วเนี่ยค่ะฉากนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือเนี่ยต้องโดนเหล็ก
โอ้โห
อ๋อ
เสียบเข้าไปอะไรแบบเนี้ยก็เรียกว่า อันนี้ในปัจจุบันก็เกือบตายนะฉากเนี้ยค่ะ
ใช่
อันนี้ยังไม่ตายอีกโดนเสียบขนาดนี้
เกือบตายค่ะแต่ว่าในเมื่อโสดายายัง
อีกเหรอ
เขามีเขามีพลัง
เราจะปล่อยให้คนที่เรารักตายได้ยังไงอ่
อ๋
อ่
า
อ
า
ค่ะ แล้วทางของเอ่อ
วิวันล่ะหรือแพนทองล่ะ
วิวันน่ะเป็นยังไงบ้าง เออเพชรเพชรอะไรที่หาได้กันกี่เม็ดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นจะแย่งเขาทันอะไรเท่าไหร่เลย
เราเราพยายามสุดความสามารถเราจริงๆค่ะ เราก็ไปอาจต้านทานคือฝั่งเขาเยอะมากจริงเขาแบบมีอู่
เวทมนต์เนาะ
สมุนเขาเยอะเออ
แก้วเขาสมุนเขาเยอะเราก็แบบเราก็มีกันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่เขาก็ยังไม่ช่วยเราอีก
เออ
อ่
อะไรอย่างเงี้
เออแต่
า
ยก็ก็จะ
สุดท้ายให้ย้ำให้ย้ำว่าคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
แต่เขารักหนู
เออ
ไม่ต้องพยายามอะไรมากเลยนะคะ น้ำฝนรักสัญญาลวง
อย่ารู้
โอ้
นะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะส่วนพ่อเจ้า
ค่ะ
รอติดตามชมนะครับ
อยู่เฉยๆ หล่อมากมีผู้หญิงมาเรียกว่าลุมรักนะคะ
หนักอกหนักใจ
โอ้
มากเดียว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ